การประเมินค่าการปฏิบัติงานกำลังพลของกองทัพบก วัตถุประสงค์ เพื่อให้การประเมินค่าการปฏิบัติงานข้าราชการและลูกจ้างประจำของกองทัพบก เป็นไปอย่างเหมาะสม โปร่งใส และสามารถนำผลการประเมินมาใช้ประโยชน์ในการบริหารงานกำลังพลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่กองทัพบก ขอบเขต ครอบคลุมการประเมินค่าการปฏิบัติงานข้าราชการและลูกจ้างประจำ เพื่อใช้เป็นข้อพิจารณาในการบริหารงานกำลังพล การพิจารณาบำเหน็จประจำปี การพิจารณาปรับครองอัตราสูงขึ้น และการพัฒนาบุคลากร การประเมินค่าการปฏิบัติงาน หมายถึง การประเมินค่าการปฏิบัติงานตามมาตรฐานของกองทัพบก ที่หน่วยต่างๆ จะต้องใช้รายงานผลการประเมินค่าการปฏิบัติงานของข้าราชการและลูกจ้างประจำ แบบประเมินค่ากำลังพล หมายถึง แบบประเมินค่ากำลังพลตามมาตรฐานของกองทัพบก ที่หน่วยต่างๆ ต้องใช้ในการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงาน และสมรรถนะของกำลังพล โดยจะแบ่งเป็น 2 ประเภท คือแบบประเมินค่ากำลังพลชั้นสัญญาบัตรใช้แบบพิมพ์ทบ 101157 และแบบประเมินค่ากำลังพลต่ำกว่าชั้นสัญญาบัตรใช้แบบพิมพ์ทบ 101158 วงรอบการประเมิน ปีละ 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ตั้งแต่ 1 ตุลาคม ถึง 31 มีนาคมของปีถัดไป ครั้งที่ 2 ตั้งแต่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายนของปีเดียวกัน เกณฑ์การประเมินแบ่งออกเป็น 5 ระดับดังนี้ 1. คะแนนร้อยละ 90 ขึ้นไป อยู่ในเกณฑ์ดีเด่น 2. คะแนนร้อยละ 80 ถึง 89 อยู่ในเกณฑ์ดีมาก 3. คะแนนร้อยละ 70 ถึง 79 อยู่ในเกณฑ์ดี 4. คะแนนร้อยละ 60 ถึง 69 อยู่ในเกณฑ์พอใช้ และ 5. คะแนนต่ำกว่าร้อยละ 60 อยู่ในเกณฑ์ต้องปรับปรุง โดยผู้รับการประเมินทุกนาย ต้องมีคะแนนผลการประเมินค่าไม่ต่ำกว่าร้อยละ 60 จึงจะถือว่าเป็นผู้ผ่านการประเมิน การประเมินค่ากำลังพลให้ดำเนินการดังนี้ ให้เจ้าหน้าที่กำลังพลตรวจสอบผู้ที่ต้องได้รับการประเมินค่าในหน่วย โดยการประเมินครั้งที่ 1 ใช้รายชื่อกำลังพลของหน่วย ณ วันที่ 1 มกราคม และครั้งที่ 2 ใช้รายชื่อกำลังพลของหน่วย ณ วันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี และส่งแบบประเมินให้ผู้รับการประเมิน และให้ผู้รับการประเมินกรอกข้อมูลลงในแบบประเมิน ตอนที่ 1 และตอนที่ 5 โดยการพิมพ์หรือเขียนด้วยตัวบรรจงอ่านง่าย โดยผู้รับการประเมินบันทึกผลการปฏิบัติงานที่สำคัญของตนเอง ในวงรอบที่ประเมิน เพื่อให้ผู้ประเมินใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาประเมินผล โดยปัจจุบันได้เพิ่มเติมตอนที่ 6 คือเพิ่มภาพถ่ายคู่ชุดปฏิบัติงานระหว่างผู้ประเมิน และผู้รับการประเมินจำนวนหนึ่งภาพ และภาพถ่ายการทดสอบสมรรถภาพร่างกายจำนวนหนึ่งภาพ และนำไปให้ผู้ประเมินดำเนินการประเมินในแบบประเมินตอนที่ 3 ถึงตอนที่ 5 ในตอนที่ 3 การประเมินค่าให้ผู้ประเมินใช้ปากกาหรือหมึกที่ไม่สามารถลบได้ โดยห้ามใช้ดินสอ และทำการติ๊กเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม โดยให้สอดคล้องกับผู้รับการประเมิน ในตอนที่ 4 ผลการประเมินให้ผู้ประเมินบันทึกค่าระดับคะแนนที่ได้เลือกจากในตอนที่ 3 ในตอนที่ 5 การแจ้งผลการประเมินค่า ให้ผู้ประเมินบันทึกผลการประเมิน ระบุเกณฑ์การประเมินและบันทึกความเห็นของผู้ประเมิน และส่งต่อไปยังผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น เพื่อรับรองผลการประเมิน ขอให้ผู้ประเมินพึงระลึกไว้เสมอว่า การประเมินจะต้องคำนึงถึงความเป็นธรรม สะท้อนผลสัมฤทธิ์ของงาน และสมรรถนะกำลังพลอย่างแท้จริง เพื่อให้สามารถนำผลการประเมินค่าไปใช้ประโยชน์ได้จริง และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อหน่วยและกองทัพบก ห้ามประเมินโดยการใช้ความรู้สึกส่วนตัว ชอบ ไม่ชอบ ตลอดจนอคติต่างๆ ต่อผู้รับการประเมิน การให้คะแนนประเมินค่าแบบปล่อยคะแนน หรือกดคะแนน และการใช้ความประทับใจในบางเรื่อง ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน เป็นเกณฑ์ในการประเมินค่า เมื่อเสร็จขั้นตอนทุกอย่างแล้ว ให้นำแบบประเมินมาให้เจ้าหน้าที่กำลังพลของหน่วย เพื่อกรอกข้อมูลลงในแบบประเมินตอนที่ 2 โดยการพิมพ์หรือเขียนด้วยตัวบรรจงอ่านง่าย จากนั้นเจ้าหน้าที่กำลังพลของหน่วยทำการเรียงลำดับกำลังพลทั้งหน่วยตามชั้นยศจากผู้มีคะแนนมากไปหาคะแนนน้อย และบันทึกลงในแบบรายงานผลการประเมินค่ากำลังพล โดยแบบรายงานผลการประเมินค่ากำลังพลชั้นสัญญาบัตรใช้แบบพิมพ์ ทบ 101159 และกำลังพลต่ำกว่าชั้นสัญญาบัตรใช้แบบพิมพ์ ทบ 101160 โดยก่อนที่จะส่งคะแนนประเมินค่าทั้งหมด จะต้องผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการพิจารณาผลการประเมินค่ากำลังพลของหน่วย เพื่อให้หน่วยนำผลการประเมินค่าไปใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาบำเหน็จ ค่าจ้าง ค่าตอบแทนประจำปี สุดท้ายให้เจ้าหน้าที่กำลังพลของหน่วย รวบรวมผลการประเมินค่ากำลังพลชั้นสัญญาบัตร และส่งไปยังกรมสารบรรณทหารบก ส่วนแบบรายงานผลการประเมินค่ากำลังพลต่ำกว่าชั้นสัญญาบัตร จะส่งให้กองกำลังพลกองทัพภาคที่ 4 โดยผู้ที่มีผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ต้องปรับปรุง ให้เจ้าหน้าที่กำลังพลรวบรวมรายชื่อดังกล่าว แล้วแจ้งผู้ประเมิน ให้แจ้งผลให้ผู้รับการประเมินทราบเป็นลายลักษณ์อักษร และหากมีข้อสงสัยว่าการประเมินไม่เป็นธรรม สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ โดยใช้แบบฟอร์มการยื่นอุทธรณ์ สุดท้าย ให้เจ้าหน้าที่กำลังพลทุกหน่วย เก็บรักษาแบบประเมินค่ากำลังพล ทุกแบบพิมพ์ที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมด เก็บไว้ที่หน่วยเป็นเวลา 5 ปี เมื่อครบกำหนดแล้วจึงให้ทำลายได้